สวัสดีครับผมวันนี้ก็ ตื่นเช้านะครับตื่นเช้าครับวันนี้ก็ใส่ชุดไปทำงานนะครับผม ตอนนั้นฝนก็จะตกละ <sighs> อันดับแรกก็จับแมว Only it's only ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า ได้เวลาไปทำงานดูหน้าตามันเลยกัน โอเคเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าเอาโทรศัพท์ไปก่อนลืมเอาโทรศัพท์ไปฮะ หาอะไรกินก่อนไม่ไม่ได้กินข้าวเลยเอาเรียบร้อยไปแล้วกันนะผมบินบิน ก็ไม่ได้เอากล้องไปหรอกเพราะว่า ขี้เกียจเก็บกล้องหายแม่งขโมยวันนั้นแม่งยังขโมยพระกูเลยตอนที่กูไปทำงาน วันแรกไอ้เหี้ยขโมยพระคันเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยคันเนี้ย พระที่ของคอรถกูคล้องไว้แม่ง ยังหายเลยวีน พระมึงยังขโมยมึงคิดเอาดิต้องยากไอ้นี่ขนาดไหนไปกันดีกว่าเดี๋ยวฝนตกละเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับ เจอกันตอนเย็นนะ โอเคสวัสดีครับก็กลับมาแล้วครับห้าโมงนะครับเป็นเวลาที่เราเลิกงานพอดีนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหาว่าผมโม้นี่นะคนหาว่าผมโม้นี่ห้าโมง พอดี เป๊ะๆก็ฝนตกนะก็ฝนตกเหมือนเดิม มันจะตกมาแต่เมื่อเช้าตอนนี้ก็ตกแล้ว ดู ตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เลิกงานพอดีเปียกเลย กลับมาเปียกเลยเปียกไอ้เหี้ยเปียกกูทุกวันทุกวันก็นั่นแหละสาเหตุที่กูไปเอากล้องไปก็เพราะว่าโดนปล้นนะครับ ขนาดพระแม่งยังปล้นเลยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูหน้าตาเลยฮะเหนื่อยจัดเลย นะหลายคนบอกว่าเอ้ยเฮียมึงไม่ควรลงคลิปเลยเหรอวะนี่ครับทำงาน ไม่มีเวลาเจอกันคลิปหน้ากัน